หวัดดีครับวันนี้บังเอิญผ่านมาแถว เจดีย์ฮะเดี๋ยวยังไงพาไปดูพระปฐมเจดีย์ฮะ สมัยแต่ก่อนก็เรียกอะไรพระปฐมเจดีย์กลางน้ำตอนนี้ก็อยู่บนบกละ เดี๋ยวลองไปดูว่า มันจะเปลี่ยนแปลงอะไรไปมากไหมเพราะว่าไม่ได้เข้ามานานครับไงเดี๋ยวตามไปดูกันครับ ประวัตินะฮะสร้างเมื่อ สองสามหกหกในรัชสมัยพระ พุทธเลิศล่านภาลัยนะสร้างเสร็จ ใน สร้างเสร็จตอนไหนสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะสร้างเสร็จในรัชสมัยของ สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เดี๋ยวไปดูกันนะ มันจะมีคนออกกำลังกายอยู่ฮะ โอ้เจดีย์เก่านะ ปกติน่าจะเดี๋ยว น่าจะถึงที่เขาเรียกอะไร งานลอยกระทงอ่ะผมไม่แน่ใจว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วมั้ง ถ้ามากลางคืนจะสวยครับเพราะว่าเขาจะประดับไฟฮะ จะมีไฟ สีลงไฟอะไรแบบประมาณนี้แหละ ตรงนี้น่าจะเป็นพระเหมือนพระอุโบสถอะที่รับรองอะไร สมัยแต่ก่อนอะไรประมาณนั้นนะ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งนะฮะที่ คนละแวกนี้ก็จะมาไหว้พระไหว้อะไรอยู่ข้างในก็เป็นพระ ก็เป็นสัญลักษณ์คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับพระปฐมเจดีย์เนี่ย นี่คือประตูทางเข้าข้างหน้าแล้ว ข้างในเขาก็จะปลูกหญ้าปลูกอะไรฮะ ลมลื่นนะ ครับยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสั้นๆครับเดี๋ยวยังไง ก็จะได้เดินทางกลับแล้วครับว่าจะไปดูที่อื่นฮะยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับบายครับ